บอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่มงกุฎอันแสนสวยงามแต่ว่าราชาของฉันเวลาออกไปทำงานมีเพียงมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบเขาบอกพระ ับใช้จะไปไหนก็แสนจะสุขสบายแต่ว่าราชาของฉันทรงเคยลาลามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทย